ถ้าไอ้ยี่นี่รักเดียวนะคนบนโลกนี้แม่งก็รักเดียวหมดแล้วไอ้สัตว์ ไหนวะมันจะขนาดไหนวะหมูเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยเห็นความแตกต่างหรอกเอาตรงปะ เชื่อผมดิ ไอ้สัตว์ มึงเจอกูมึงมานี่พุ่งมานี่เลย ทำควยอะไรกัน ไอ้สัตว์ทำอะไรกัน ไอ้สัตว์ทำอะไรกัน พวกมึงทำอะไรกัน มึงทำอะไรกันมึงทำอะไรกัน ไอ้สัตว์ทำอะไรกันอย่าเลอะเทอะมานี่น้อง เฮ้ย มานี่เลย ไอเดวิด ส่องไฟกูเหรอ ลงไปอีกมันลงไปอีกมันลงไปอีกเชื่อผมมันลงไปอีกครับ ขึ้นไปแล้วเหรอ มึงฝืนเหรอ มึงฝืนเหรอ มึงฝืนเหรอกูจะมาลองหมูซะหน่อย มึงจะเอาใช่ไหมพวกมึงอ่ะ ไอ้สัตว์ กูจะมาลองหมูซะหน่อย กูจะมาลองหมูซะหน่อย <laughs> มันก็ดู cooldown เร็วขึ้นปะพอโดนอ่ะพอ skill โดนอ่ะรู้สึกมั้งไหมผมว่ารู้สึกไม่ค่อยต่างอีกแล้ววะความรู้สึกผมอ่ะ แต่ว่าย่อแล้วเดินไวจริงนะแต่ผมใส่ add-on เดินไวมาด้วยนะ แต่ย่อแล้วเดินไวจริงครับดูดิ ใช่ ใช่ ใส่ add-on มาแต่ว่ามันปรับมาด้วยมันปรับมาด้วยคือมันปรับมาที่ปรับมาคือย่อแล้ววิ่งไวแล้วก็ มีย่อวิ่งไวแล้วก็ skill โดนอ่ะ skill ย่อแล้วพุ่งตีโดนอ่ะ cooldown ไวขึ้น skill ย่อแล้วตีพลาดอ่ะก็ cooldown ไวขึ้นเว้ย พี่ไม่ใส่หมวกครับเพื่อนพี่ชื่อเจเขามันบอกว่ามันไม่ต้องใส่หมวกกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่กัน เพื่อนพี่ชื่อเจมันชอบสดนะ มีคนลงไปอีกปะวะ ไม่มีแล้วนะ หมั่งเขาให้หมั่งเขาให้ ไวขึ้นจริงป่ะทุกคน มั่งเขาให้เนี่ยอันเนี้ยเวลาตีโดนอย่างเงี้ยมันจะไวขึ้นมันนิดนึงครับมันไม่ได้เยอะมากมันแบบมันปรับมาแบบนิดนึงนิดนึงอ่ะมันไม่ได้ปรับแบบเห็นว่าแบบเฮ้ยโอ้โหแม่งโหดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ใช่ใช่มันย่อแล้ววิ่งไวขึ้นด้วยครับถูกต้อง
<laughs>
ไม่มีครับมันไม่ได้ปรับพุ่งไกลมานะพุ่งระยะเท่านี้อยู่แล้วครับผม เหมือนมึงฝืนไอ้สัตว์ อ๋อไปไหนวะ นั่งสวดอะไรกันอ่ะเป็น perk ใหม่ครับ perk ใหม่อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่มาช่วยเหรอ นี่ยังไงล่ะ นี่ยังไงล่ะ ตัก เฮ้ยนี่เดวิด skin ใหม่เหรอทุกคน skin อะไรอ่ะ สวดเราจะได้พรใช่ ไอสัตว์คนละพรเฮ้ย ว่างใช่ไหม ถ้ามึง ว่างกูก็จะจัดให้ <laughs> มึงว่างใช่ไหมมึงว่างใช่ไหม กูอย่างชอบ ทุกคนถ้าเกิดไอ้อันเนี้ยไอ้สวดภาวนาเนี่ยถ้าเกิดมันโดน cancel อย่างเงี้ยก็คือต้องสวดใหม่นับหนึ่งใหม่เลยถูกปะ ผมเข้าใจถูกปะใช่ไหม โอ้โหโคตรไกลไอ้สัสไอ้ที่มันไม่ได้เพิ่มระยะใช่ปะมันเท่าเดิมใช่ไหม ต่อใช่เสีย Save the Best หมดครับถ้าเกิดตอนนี้คือถ้าเกิดตัวขาแมงมุมเสียสูญเสียสถานะร่างกายไปไม่ว่าจะด้วยเหตุไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่จะเสียแมงมุมไอ้จะเสีย Save the Best เพิ่มระยะจาก2เป็น 2.3 อ๋อเพิ่มระยะด้วยเหรอโอเค เอ้ยสวัสดีน้องเหมียวเหมียวด้วยครับสวัสดีครับผมแม็กซ์สราวุธ ระยะเวลาพุ่งนานขึ้นด้วย ก็ดีอะก็อย่างน้อยมันก็บัฟแต่ถามว่าเห็นผลมากไหมก็ไม่มากขนาดนั้นนะ ไอระยะพุ่งเนี่ยไอเพิ่มระยะเวลาพุ่งเนี่ยอันนี้น่าจะเห็นผลอยู่ แต่ว่ามัน nerf มันไป nerf หัวนี่ใช่ปะไอกับดักบนหัวมันจะทำไอกับดักบนหัวมันจะทำมันใช้เวลากว่าจะหัวแตกนานขึ้นถูกปะ ใช่ไหม พุ่งนานแล้วพุ่งไกลไหมหรอกู ก็นานอยู่นะ ไกลอะแบบว่าพุ่งทีแบบ fuck you เอ้า fuck you too โอเค <laughs> คนไทยวะเนี่ยฟิสต็อปที่คนไทยแน่เลย <laughs> คนไทย <laughs> ไอสัตว์ fuck you โอเค fuck you too ก็คือที่ปรับมาคร่าวๆก็คือมันย่อลงย่อแล้วเดินไว skill ไกลขึ้นแต่ว่า skill บนแต่ว่าไอ้กับดักจริงๆมันควรจะปรับให้กับดักบนหัวมันทำงานเร็วขึ้นปะไม่ใช่หรอผมความรู้สึกมันคือกับดักบนหัวเนี่ยผมถามหน่อยนะเล่นมาตั้งนานนะไอ้ที่เล่นมาตั้งแต่2016อ่ะคือนับครั้งได้อะว่าโดนหัวแตกไปกี่ครั้งอะคือผมน่าจะโดนหัวแตกไปไม่เกินไม่ถึง10ครั้งอะแต่ว่ามีเพื่อนผมคนนึงนะโดนมานะล่าสุดอะโดนบ่อยด้วยตัวเนี้ยไอชื่อไอเจอะไรสักอย่างหนึ่งอะไปดูคลิปได้นะใน TikTok อะร้องใหญ่เลยอะ ร้องใหญ่เลยคลิปใน TikTok อะผมเพื่อนไอเพื่อนผมคนนี้แม่งร้องใหญ่เลยแม่งโดนหมูหัวแตกตายแบบอย่างกากอะ